ชายคนนี้ไม่เคยคิดเลยว่า ปลาประหลาดที่เขาพบในคืนนั้น จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เขานำปลาตัวนั้นกลับบ้านและใส่ไว้ในถังชั่วคราวอย่างระมัดระวัง เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนของเขาบอกว่า ปลาชนิดนี้เป็นปลาหายากและมีมูลค่าสูง หัวใจของชายผู้นั้นเต้นแรงขึ้นทันทีด้วยความตื่นเต้น เขารีบย้ายปลาตัวนั้นไปไว้ในตู้ปลาที่บ้าน แต่ไม่นานก็รู้ว่าตู้ปลานั้นเล็กเกินไปสำหรับเจ้าปลาสวยงามตัวนี้ ปลาตัวนั้นไม่มีพื้นที่เพียงพอที่จะว่ายน้ำได้อย่างอิสระ ชายผู้นี้จึงตัดสินใจซื้อตู้ปลาที่ใหญ่กว่าเดิม เมื่อปลาขยับตัว มันก็ว่ายน้ำอย่างสง่างาม ครีบและหางของมันพลิ้วไหวไปตามกระแสน้ำเหมือนเส้นไหมล่องลอยใต้น้ำ ชายผู้นี้หลงใหลในความสง่างามของมันอย่างสุดหัวใจ และด้วยความกลัวว่าปลาจะเหงา เขาจึงหาตัวเล็กๆ มาเป็นเพื่อนกับมัน จนวันหนึ่ง มหาเศรษฐีผู้หนึ่งได้ยินเรื่องราวของปลาตัวนี้ และสนใจอยากเป็นเจ้าของ หลังจากเจรจาต่อรองกันเพียงเล็กน้อย ชายผู้นี้ก็ตกลงขายปลาไปในราคาที่น่าทึ่ง และด้วยปลาตัวนั้นเอง ชายผู้นี้จึงกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอย่างไม่น่าเชื่อ